สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับ เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ผมมีนัดกับน้องๆครับ ออกทริปกัน วันนี้เราจะออกทริปไปที่ แม่วางเชียงใหม่ เป็นทริปท่องเที่ยวครับ เชิงเหมือนไปวัดนะครับ วัดอยู่ในเขา วัดหลวงขุนวิน สถานที่ที่เราจะไป เที่ยวกันในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตทครับ รอเพื่อนๆมาสมทบกันนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ก็มีประมาณสัก หลายคันอยู่ครับ ก็รออีกสักหน่อยหนึ่งมีนัดกันแปดโมงครับ ก็จะเริ่มขยับรถกันแล้วแหละ โอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มากันครบแล้วครับ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วแหละ นี่ ก็มีหลายสิบคันอยู่วันนี้ เป้าหมายอยู่ที่วัดหลวงขุนวินครับ แม่วางเชียงใหม่ไปจะพาไปดูบรรยากาศ โอเคครับ ออกเดินทางเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาถึงจุดแรกที่เราเข้ามาก็คือ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรครับ นี่บรรยากาศมากันเยอะครับ นี่คุณแม่มาด้วยสองท่าน นี่ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ ก็เมื่อเช้าน่าจะฝนน่าจะตกอยู่ อากาศเย็นๆหน่อย โอเคครับนี่ครับเพื่อนสมาชิกที่มากันวันนี้ โอเคเสือเมฆเรียกร้องเดี๋ยวจัดให้ เป็นไงครับความรู้สึก
อ๋อเย็นครับ
เย็นดีอืมอืมอืมโอเคครับนี่นี่ เหมือนทริปก่อนที่ผมพาท่านผู้ชมมาครับ ก็คือเรามาสำรวจสถานที่ก่อน เราจะต่อด้วยไปวัดหลวงขุนวินครับ ต่อจากนี้ครับ ไม่ค่อยชัด ก็เติมน้ำมันก่อนเราค่อยขึ้นไปข้างบน นู่น ข้างบนอยู่ฝั่งโน้นครับ นี่ก็รอ เติมน้ำมันเติมอะไรก่อนก็มากันเยอะอยู่นี่ อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ ก็มีวันนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายขึ้นไปข้างบนครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาใกล้จะถึงแล้วครับนี่คือป้ายวัดหลวงขุนวิน นี่ใกล้แล้วครับอีกสองกิโล นี่ บรรยากาศเป็นรอบโหดครับถนนโหดมาก มันขึ้นไปอีกนู่นนะครับ นู่นขึ้นไปอีกรอเพื่อนก่อน โหดโหดโหด เออใจเย็น กลิ่นไหม้หมดเลยครับรถ เลยไปเลยข้างบนนั่นแหละ ขึ้นไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว คุณจัง พี่น้องชาย
โอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงวัดหลวงขุนวินแม่วางกันแล้วครับ กับการเดินทางที่ ยากลำบาก ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา โหดโหด ใช้ได้ครับนี่ ครับท่านผู้ชมนี่ทางเดินเหมือน เป็นขั้นบันไดครับเหมือนเกล็ด หรือว่าปีกกีบดอกบัวก็ไม่รู้นี่ ครับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศ นักท่องเที่ยวก็ก็มีครับก็ขับรถกันขึ้นมาได้รถยนต์ ร่มรื่นมากครับ ธรรมชาติสุดๆเลย อยู่กลางป่าเลยครับสถานที่วัดหลวงขุนวิน อำเภอแม่วางนะจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
นี่ครับท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะ มาเที่ยวที่วัดหลวงขุนวินนะครับมาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาเที่ยว หลวงขุนวินได้นี่ครับพระอุโบสถ บรรยากาศรอบนี่ครับ มีตะไคร่น้ำเขาเรียกตะไคร่น้ำไหม
มอสมอสมอส
มอสเหรอ นี่ครับเขียวหมดเลยครับบริเวณตรงนี้
ขึ้นเองธรรมชาติ
บรรยากาศโดยรอบ นี่ครับผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามา ไหว้สักการะโบสถ์พระนอนครับวัดหลวงขุนวินเรานี่แหละครับนี่ มีพระนอนองค์ใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ ประติมากรรม ล้านนาไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นล้านนา แกะสลักด้วยไม้ครับทั้งหมดเลย นี่ครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับนี่ สงบเงียบเงียบสงบมากครับ ท่ามกลางธรรมชาติ นี่ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเราก็ จะพาท่านผู้ชมมาดูโบสถ์หลังที่สองครับโบสถ์ พระยืนครับนี่องค์ใหญ่มากครับ น่าจะสลักด้วยไม้ทั้งต้นนะครับนี่ บริเวณโดยรอบ สวยงามมากครับ ทำด้วยไม้ทั้งหมดทั้งหลังเลยนะครับนี่ สวยมากครับท่านผู้ชม นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ก็มีบ้างครับนี่ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ มาเที่ยวกันเยอะหน่อยครับ ท่ามกลางธรรมชาติ สรรสร้างขึ้นมาครับนี่ สวยมากครับ สวยงามมากครับ พูด ผิดพูดถูกอยู่ ตื่นเต้นครับกับบรรยากาศวันนี้ อากาศก็ ไม่ร้อนครับ ไม่ถึงกับหนาวอากาศพอดีพอดี น่าจะยี่สิบหน่อยๆ บีบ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  บาทสองบาทก็เล่นกันแล้วเนาะ
ภาพแรกนะครับผมนะ เอามือวางไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับผมครับ หนึ่งสอง ผมถ่ายกันเหนียวอีกภาพหนึ่งนะครับภาพต่อไปขอพนมมือครับ ครับผมครับ ทุกคนนะครับ หนึ่งสองอีกภาพนะครับ ภาพต่อไปไหว้ครับก้มหัวเนาะอ่าหนึ่งสองสาม โอเคครับสาธุครับผมครับ
ท่านผู้ชมนี่จุด ที่จะไปห้องน้ำกันครับถ้าท่านผู้ชมท่านใด ปวดท้องเข้าห้องน้ำก็นี่ครับ จะมีจุดบริการห้องน้ำอยู่ครับ ด้านล่าง จะพาไปดู อากาศเย็นมากครับ ช่วงนี้ เข้าหน้าหนาว มีมอสด้วย ตามธรรมชาติครับขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่ห้องน้ำ นู่นครับอยู่ข้างหน้านู่น โอเค พอเสร็จแล้วก็จะกลับกันแล้วครับเดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศโดยรอบให้ผู้ชมได้รับชมกัน เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆกับพวกเรา ทีม <laughs> ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปสำหรับทริปวันนี้ วัดหลวงขุนวิน แม่วางเชียงใหม่ครับ บรรยากาศก็โอเค เดินกลับกันแล้วครับ นี่บรรยากาศโดยรอบ อากาศดีครับวันนี้แดดออกด้วยเมื่อกี้ยังครึ้มๆอยู่เลยมันฝนจะตก อันนี้ก็โอเคแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จจากนี้ก็ไปกินข้าวกันต่อ ครับผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันจนถึงจบคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผม โอกิ๊ฟ Channel ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับโอเคเราเจอกันใน คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุ พอดีขาลงมา รถน้อง เบรกไม่อยู่เบรกไหม้ครับ นี่ พี ซี เอ็กซ์ เบรกไหม้เบรกหน้าไม่อยู่เลยเมื่อกี้ ก็เลยทำการเอาน้ำราดลงไปครับก็โอเคใช้ได้แล้วแหละ
ลดแรงเสียดทานไง
ก็ โอเคแล้วครับตอนนี้ ใช้ได้แล้วแหละ
ล้น